ครับสวัสดีครับผมจะรีวิวที่ดินให้ดูนะครับบ้านมะเกลือนะครับ อันนี้คือถนน มาจากจัตุรัสนะครับตรงนี้ผมอยู่บ้านโนนทองนะปากทางบ้านโนนทอง นี่คือวัดบ้านมะเกลือนะครับวัดบ้านมะเกลือ นะครับรูป สอสอเต็มเลยนะครับ อันนี้คือถนนไปหนองบัวระเวนะครับหนองบัวระเว อันนี้วัดบ้านมะเกลือนะครับวัดบ้านมะเกลือ นะครับไม่ไกลนะครับไม่ไกล นะครับไปถนนเส้นจัตุรัส หนองบัวระเวนะครับ นี่ครับทุ่งบัวแดง ครับสถานที่ท่องเที่ยว อำเภอจัตุรัสนะครับทุ่งบัวแดง ขับมาเรื่อยๆนะครับ นี้ ไปทุ่งบัวแดงก็ได้นะครับไปทุ่งบัวแดงก็ได้ นะครับ ไม่ไกลนะครับสถานที่ท่องเที่ยวทุ่งบัวแดง นะครับ นี่ครับถึงแล้วครับเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ อันนี้แยกซ้ายไปบ้านโคกตงต้นนะครับแยกซ้ายบ้านโคกตงต้น นะครับ แยกขวาตรงนี้ไปที่ดินครับไปที่ดิน นี่นะฮะ เป็นลาดยางนะครับถนนลาดยางเข้าไป นะครับ เป็นถนนลาดยางเข้าไป เข้าไปประมาณห้าร้อยเมตรครับ นี่นะครับ นี่บ้านข้างเคียงนะครับมีเสาไฟฟ้า แรงต่ำนะครับถนนลาดยาง เข้ามานะครับเข้ามาครับ ครับมีบ้านคนนะครับมีอู่สุชาติกลาดทำสีรถนะครับ อ่าแล้วก็เลี้ยวขวานะครับนิดเดียวนะครับ นี่ก็มีบ้านฝรั่งนะครับ เข้ามาสร้างไว้ หลังใหญ่นะครับนี่ เลี้ยวขวาไปเป็นลูกรังนะครับลูกรัง นิดเดียวนะครับนิดเดียว นะครับ แล้วก็มีบ้านข้างกันนะครับบ้านยายนะครับนี่หลังนี้ ครับ แล้วก็ผ่านมาถึงที่ดินนะครับตรงนี้แหละนะครับ นี่นะครับ